ครับ คลิปนี้เราก็มาดูความแตกต่างนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับของเจ้า D-Max นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ก็ส่วนตัวนี้ไอ้เจ้าตัวนี้นะ มันก็จะเปิดตัวประมาณปลายปี สองพันสิบเก้า นะเพื่อนๆ ตัวนี้นะ แล้วก็ส่วนเจ้าตัวนี้ D-Max สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็ เปิดตัวเรียบร้อย ก็เห็นเด่นชัดเลยก็คือ อ่ากระจังด้านหน้าก่อนเลย นี่ตัวนี้เขี้ยวเขาจะเหมือนแบบเป็นเขี้ยวแบบว่าสอง layer นะ สองชั้นนะ นี่เขี้ยวก่อนเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนอันนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเขี้ยวอันเดียวอ่ะใหญ่ๆเลย นี่ ก็นอกนั้นก็ ข้างหน้า เหมือนกันเกือบหมดอ่ะ ก็คือไฟ ไฟก็เหมือนกัน แล้วก็กันชนหน้า เห็นนะ กันชนหน้าก็ คล้ายๆกัน แต่ว่าที่เปลี่ยนอ่ะคือกระจังหน้านะ ตั้งแต่ตรงนี้ลงไปนะ นี่ เห็นไหมกระจังตัวนี้เขาก็ดูแบบว่าหน้าเขาจะแบบ หวานๆขึ้นอ่ะ เห็นไหมนี่ตัวนี้นะ ก็สีขาวมุก ตัวนี้นะ เพิ่มประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะเพื่อนๆ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็เป็นรถของน้องเอฟนะ ตัวนี้ แล้วก็เป็นเกรด Z เกียร์ธรรมดา ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกรดของ แอล ดี เอ ตัวนี้ แล้วก็แตกต่างกันที่ราคานั่นเอง ตัวนี้ประมาณ เก้าแสน กว่าบาท อันนี้ เก้าแสน ส่วนอันนี้ก็ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ก็ ถ้าอารมณ์แบบว่าเปลี่ยนแม็กกับไม่เปลี่ยนแม็ก นี่ เห็นไหม อันนี้ก็จะดูใหญ่ขึ้น ล้อดูเต็มขึ้นนะ แต่ก็เหมือนเดิม แลกมาด้วยกับการกินน้ำมันเยอะขึ้น ตัวนี้กินน้ำมัน ประมาณ สิบ โลลิตร กินเยอะขึ้น แต่ส่วนคันนี้ล้อเดิมๆอะไรเดิมๆเนี่ย ในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณการกินน้ำมันก็ประมาณ สิบสี่ สิบสอง โลลิตรในเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นล้อ ล้อลายใหม่ ตัวนี้นะของเขาอ่ะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นรูปตัว Y นะ ไอ้ตัว Y หกก้าน แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็เข้าศูนย์เคลมได้นะ ตัวนี้มันชอบเสียงดังนะ ประมาณนี้ แล้วก็สัญลักษณ์ตัวนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ Highlander ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ประมาณนี้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร แตกต่างนอกจากลายแม็กแล้วก็กระจังด้านหน้าแค่นั้นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว Z นี่ ส่วนตัว แอล ดี เอ เนี่ยมันก็จะไม่มีสัญลักษณ์อะไรติดมาให้เลยนะเพื่อนๆ แต่เนี้ยผมติดเองประมาณนี้ ก็คร่าวๆก็ ไม่มีอะไรมากเนาะ แค่นี้เองคร่าวๆ อืม นี่ ความแตกต่าง แล้วก็ภายในก็แตกต่างอยู่แล้วแหละ ความในความหรูหราอะไรเงี้ยก็ต้องให้ทางเกรด Z เขาหรูหรากว่า ประมาณนี้ อืม โอเค คลิปนี้ไงก็ต้องขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ